นี่นะคะท่านผู้ชมคะวันนี้ก็ มีผู้ใจบุญนะคะท่านผู้ชมเดินทางแล้วก็นำ ไม้ฟืนมาถวายหลวงปู่นะคะท่านผู้ชมคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
ข้าพเจ้าบัญชานารักวันที่เจ็ดตุลาสองห้าศูนย์หก
ขอถวายฟืน
ขอถวายฟืน
อ้ออ้อ
อ้อ
ต่อบุญบารมีของหลวงปู่สวง
ต่อบุญบารมีของหลวงปู่สวง
เทวดาเดินดิน
เทวดาเดินดิน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บอกชื่อนามสกุล
บัญชานามรัก
ขอถวายฟืนนี้
ขอถวายฟืนนี้
เพื่อ
เพื่อ
สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา
สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา
สิ่งที่ไม่ดีในตัวตน
สิ่งที่ไม่ดีในตัวตน
ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
สัพพทุกข์สัพพโศก
สัพพทุกข์สัพพโศก
สัพพโรคสัพพภัย
สัพพโรคสัพพภัย
สัพพเคราะห์เสนียดจันไร
สัพพเคราะห์เสนียดจันไร
หรือสิ่งไม่ดี
สิ่งไม่ดี
ที่ติดตัวของข้าพเจ้ามา
ข้าพเจ้ามา
ขอให้ ฟืนด้นนี้
ขอให้ฟืนต้นนี้
ที่ถวายหลวงปู่สวง
ถวายหลวงปู่สวง
ให้เผามอดไหม้ไปณเวลานี้
ให้เผามอดไหม้ให้ไปณเวลานี้
และขอฟืนท่อนนี้
ขอฟืนท่อนนี้
เป็นแสงสว่างนำทาง
เป็นแสงสว่างนำทาง
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
พบแสงสว่าง
พบแสงสว่าง
ทางเดินที่สว่าง
ทางเดินที่สว่าง
พบทางที่ดี
พบทางที่ดี
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
โรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้เผาไหม้ออกไปสัพพเคราะห์เสนียดจันไรก็ขอให้พังพินาศสันติ ผู้ใดที่คิดบ่ซื่อบ่ตรงคิดคดทรยศก็ขอให้เผาไหม้ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปก็ขอให้ชีวิตพบแต่สิ่งที่ดีแก้วแหวนโชคลาภเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศจงไหลมาเทมา หยิบจับหยังก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง อ้อยเตียงสลูนอ้อยเพิ่มพูนบายตึกเจียอ้อยเตียงสลูนอ้อยเพิ่มพูนบายตึกเจียอ้อยเตียงสลูนอ้อยเพิ่มพูนบายตึกเจียสาธุสาธุขอให้เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวย รับให้ได้เงินหมื่นตื่นขอให้ได้เงินแสนเดินแกงแขนก็ขอให้ได้เงินล้าน ขอให้จงมีกินมีใส่มีเก็บบ่อดบ่อยากทุกชาติภพสาธุสาธุค่ะสาธุ
สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะเดินทางมาจากที่ไหนเนาะค่ะ
อ่าบุรีรัมย์ค่ะ
มาจากบุรีรัมย์อ๋อเคยมาที่นี่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มาค่ะ
มาบ่อยไหมคะพี่
ก็ถามว่าบ่อยไหมก็ก็บ่อยอยู่ค่ะ
อ๋อ แล้วเคยได้โชคไหมคะพี่จากที่นี่คะ
ถามว่าได้โชคไหมของเราจะไม่ได้เน้นโชคเอ่อการเสี่ยงนะคะ
อ๋อ
จะเป็นเกี่ยวกับหน้าที่การงานค่ะ
ค่ะ อ๋อมาขอพรจาก
ใช่ค่ะใช่
อ๋อในหน้าที่การงานเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วก็ประสบความสำเร็จไหมคะ
ถามว่าประสบความสำเร็จไหม
อ๋อ
จะบอกได้เลยว่า ปู่คืออริยสงฆ์
ค่ะ
นะคะ แต่การที่จะขอเราขออยู่ในเกณฑ์ที่เป็นจริงนะคะ
จ้ะ
แล้วก็การที่จะขอให้สำเร็จเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
อ่า ทุกคนต้องมีสัจจะและวาจา
อ๋อค่ะใช่ค่ะพี่
นะคะ คือตัวขวัญเองขวัญจะบอกได้เลยว่า สิ่งที่ขวัญขอได้ไหมได้ทุกครั้ง
ได้ทุกครั้งที่ขอ
แต่เรามีสัจจะ
อ๋อต้องมีสัจจะในตัวอ๋อ
นะคะใช่ค่ะ ไม่ใช่ว่าได้แล้วลืม
อืม
นะคะ
ทำไมวันนี้รู้รู้สึกว่าเวลาพูดกับคุณพี่รู้สึกว่ามีอาการขนลุกค่ะพี่
<chuckles>
เนี่ยเอสขนลุกมากเลยค่ะเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าคนเรานะคะ อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่จะประทานพรให้สำเร็จเป็นมรรคผลคุณจะต้องมีสัจจะวาจา
อ๋อ ค่ะ
นะคะ บางคนเวลาเดือดร้อนมาอธิษฐาน
อ๋อ อธิษฐานขอพร
เกินไป แล้วก็เมื่อได้แล้วก็ลืมคำพูดของตัวเอง
อ๋อ เลยไม่ทำตามคำสัญญาเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่
อ๋อ
สัจจะวาจาแล้วเราจะได้นะคะ
อ๋อค่ะ
ในส่วนตรงนี้เพราะว่าขวัญเอง อ่า ในในเมื่อถามแล้วเนาะเพราะขวัญเอง
อ๋อค่ะ
ก็ จะยึดมั่นยึดถือในสิ่งตรงนี้
อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
แล้วเราจะได้
แล้วเราจะได้
แล้วหลายๆๆสิ่ง ขวัญมาปุ๊บออกจากวัดไปขวัญก็ได้เลย
อ๋อ อ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วขวัญก็ต้องกลับมาอีกวันหนึ่งเพื่อมาถวายฟืน
จ้ะ
แล้วก็กลับออกไปก็ได้ก็วันนี้ก็มาถวายอีกครั้ง
วัด อ๋อวันนี้มาถวายฟืนเนาะ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อคือขอพรอะไรหลวงปู่คะ
เกี่ยวกับอ่าอสังหา
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะใช่ แล้วก็
แล้ว
กิจการการค้าค่ะ
อ๋อการค้าขาย
ใช่ค่ะใช่
อ๋อค่ะ ก็ประสบทุกครั้งที่ขอเนาะประสบความสำเร็จ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ จ้ะ แล้วคุณพี่ไม่เคยเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเหรอคะพี่
ถามว่าเสี่ยงไหมเสี่ยงค่ะก็มีโชคทุกๆงวดค่ะ
มีโชคทุกงวดอ๋อพอจะแบ่งปัน
ใช่
เอฟ ซี ได้ไหมคะพี่
<laughs>
<laughs> แบ่งปันค่ะพี่เนาะจ้ะเผื่อว่าเราจะมีบุญร่วมกันนะพี่
เอ่อ ขวัญจะเป็นคนที่ไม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 ่พูดเรื่องนี้เนาะแต่ว่าถ้าขอขวัญก็จะจะจะจดให้แล้วกันเนาะแต่ว่าอยู่ที่บุญและบารมีเนาะ
จดใช้วิธีจดอ๋อ เดี๋ยวแอดมีกระดาษค่ะพี่
ใช่ค่ะเพราะว่า
ขอโชคขอลาภไปฝาก
<laughs>
เอฟ ซี ค่ะพี่เนาะ เผื่อว่าจะข้างหน้าเลยค่ะพี่ เอาตรงกลางก็ได้ค่ะพี่ตรงกลางจ้า นี่นะคะท่านผู้ชมเมื่อกี้แอดก็ขอโชคขอลาภ กับคุณพี่ผู้โชคดีนะคะก็ พี่บอกว่าถูกทุกงวดนะคะท่านผู้ชมก็นับว่ามีบุญวาสนานะคะที่ได้มาเจอกับคุณพี่นะคะ เนี่ยนะคะคุณพี่ก็จดตัวเลขให้แล้วค่ะท่านผู้ชมคุณพี่จะไม่บอกตัวเลขเนาะจะจดให้นะคะท่านผู้ชม
อืม
ก็เป็นเคล็ดลับของคุณพี่เองนะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมได้ดูตัวเลขจากคุณพี่นะคะ ท่านผู้ชม เจ็ดศูนย์ห้า นะคะ แล้วก็ เจ็ดห้าห้าเจ็ด นะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ
สวัสดีครับ
คุณพี่บอกว่าถูกทุกงวดค่ะ
ไม่
<chuckles>
ไม่ยอมเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> จ้า
<laughs>
ให้คนเดียวได้ไงว่าเยอะ
<laughs> อ๋อจ้าก็แบ่งปันเนาะพี่จ้า
อ๋อก็ก็ตัวนี้แหละค่ะใช่ๆ
แบ่ง
จ้า
ก็คือ
ปันนะคะท่านผู้ชมอืม
คือคือคือ ไม่คนที่ไม่หวงแล้วนะเพราะว่า
ไม่หวงไม่ต้องหวงค่ะพี่แบ่งปันค่ะ
เพราะเราคิดว่าเงินที่มันไม่ใช่เงินของ
จะได้มีบุญวาสนาร่วมกันค่ะ
ของเราใช่ๆ บางทีคนเขาที่
จ้า
ติดมีทุกข์เขาก็จะได้พ้นจากทุกข์นะคะใช่ๆอืมเพราะว่า
อ๋อค่ะ
เศรษฐกิจอย่างงี้โควิดอย่างงี้นะคะ
ค่ะ
เราก็ ช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือไปนะเพราะว่า
อ๋อค่ะ
ส่วนตัวตัวขวัญเองเนี่ยก็ ที่มาวันนี้เนาะ
จ้า
ก็ สิบเก้าล้านนะคะ
สิบเก้าล้าน
ใช่ค่ะ
ถูกสิบเก้าล้าน
ไม่ใช่ค่ะคือ
เอายังไงอะ
สิ่งที่ขอพรเกี่ยวกับอสังหานะคะก็มีคนมามารับถ่ายทันทีเลย
อ๋ออสังหา อ๋อ ค่ะ
นะคะ
นะครับผมจึง
อ๋อ
ใช่ๆนะคะ
สวัสดีเอฟซีทุกท่าน
จ้า
ก็คือแบ่งกันไป
วันนี้จะไปตามตัวเลขผู้
แบ่งปันกันไปเนาะ
ใช่
โชคดีนะครับ
เพราะว่าพี่ก็ถูก
ๆๆ
ผู้ที่
มาทุกงวดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
มีโชค
งวดที่แล้วนี่ถ้า
อ๋อ
กับหลวงปู่สวง
ไม่คืนเนี่ยบอกได้เลยว่าได้เยอะมาก
งวดนะครับ
อ๋อ งวดที่แล้ว
คือเขารับแล้วแล้วเขาก็คืนเงิน
สวัสดีที่
งวดที่แล้ว
แต่ว่ายังถูกสองตัวล่าง
ได้ตัวไหนคะ
อ่าสี่ห้าตรงๆแต่งวดที่แล้วนี่สามตัวบนได้สองเจ็ดเก้า
สี่ห้า สองเจ็ดเก้า
ใช่แต่ว่าเขาคืนเนาะเราได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ก็มาซื้อเช้าเขารับแต่ว่าเย็นเอ่อบ่ายโมงเขาขอคืนเงิน แต่เราก็ได้
อ๋อ
อ่าสี่ห้าเยอะ
ได้สี่ห้าเยอะ
ใช่
คือได้จากความฝันหรือว่ายังไงคะพี่
ๆคือเหมือนคนบอกแต่ว่าที่ขวัญเขียนให้เนี่ยก็คือเหมือนมีคนบอกนะคะใช่ๆ
อ๋อ อ๋อเหมือนมีคนมาบอกอ๋อคุณพี่เป็นคนมีเซนส์ใช่ไหมคะพี่
ก็ไม่รู้นะก็คือบางทีก็คือเขาก็จะจะเหมือนมีคนมาบอกอะไรเงี้ย
อ๋อจะมีคนมาบอกแล้วก็ได้โชคจาก
ใช่ๆใช่ก็คือจะเหมือนได้ยินเสียงคนมาบอกมากกว่า
ตรงนั้น อ๋อค่ะ
ใช่
วันนี้แอดได้มีบุญวาสนาจริงๆเนาะได้มาเจอคุณพี่เนาะ
<laughs> แต่ก็ การเสี่ยงโชคมันก็มีความอัตราเสี่ยงเนาะมันก็อยู่ที่
ค่ะ
บุญและบารมีใครที่ทำมาอย่างที่ขวัญบอกอะค่ะก็คือ สัจจะวาจาเป็นที่ตั้งในการทำอะไรคุณจะทำธุรกิจหรือคุณจะทำอะไรถ้าคุณมีสัจจะพูดจริงทำจริงรักษาสัจจะคุณได้แน่นอนค่ะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
ค่ะ
แอดก็ขอขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะที่
จ้ะได้ค่ะขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองนะคะขอให้มีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมา
แบ่งปันนะคะ ค่ะ
ให้เจริญรุ่งเรืองมีกินมีใช้มีเก็บไม่อดไม่อยากนะคะสาธุสาธุค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะดีค่ะอือฮึ
จ้า